วันนี้ผมไปเจอบทความหนึ่งมาครับ จากเว็บไซต์ Timepiece King โดยบทความนี้เป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างนาฬิกา Casio และก็นาฬิกา Seiko นะครับ ซึ่งเป็นสองยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ โดยอย่างที่เรารู้กันดีว่านอกเหนือจากการที่นาฬิกาจากทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องต่อสู้กับแบรนด์จากทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยในประเทศของญี่ปุ่นเองนะครับก็มีการแข่งขันในอุตสาหกรรมนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ โดยสองแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Casio และก็ Seiko เนี่ยก็ต่างมีแฟนคลับเป็นของตัวเองนะครับ โดยเขาจะนำมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างสองแบรนด์เนี้ยมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงไหนบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นจากแบรนด์นาฬิกา Seiko ก่อนนะครับ โดยแบรนด์นาฬิกา Seiko เนี่ยจะมีประวัติที่ยาวนานกว่านะครับ เพราะว่าเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ โดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านซ่อมนาฬิกา แล้วก็เป็นร้านที่ขายนาฬิกาด้วยนะครับ โดยต่อมาเนี่ยเขาก็อยากจะผลิตนาฬิกาที่เป็นแบรนด์ของตัวเอง เขาก็เลยเริ่มต้นนะครับสร้างนาฬิกาแล้วก็วางจำหน่ายขึ้นครั้งแรกเนี่ยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พัฒนาต่อยอดเรื่อยมานะครับ จนมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด Seiko นะครับก็ได้เปิดตัวนาฬิกาควอตซ์เรือนแรกของโลกนะครับชื่อว่า Seiko Astron ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมนาฬิกาโลกเลยนะครับ ส่วนทางด้านของ Casio เนี่ยจะมีประวัติความเป็นมาที่สั้นกว่านะครับ หรือว่าอายุน้อยกว่า เพราะว่า Casio เนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ โดยนายทาดาโอะ คาจิโอะนะครับ วิศวกรไฟฟ้านะครับ ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนาเครื่องคิดเลขขนาดกระทัดรัด หรือว่าขนาดพกพานะครับ เพราะว่าเขาใช้พลังงานสำรองจากแบตเตอรี่ได้นะครับ ซึ่งเขาก็นำความได้เปรียบตรงนี้ในการที่เขาเป็นบริษัทผลิตเครื่องคิดเลขมาก่อนเนี่ยนำมาผลิตแล้วก็นำมาต่อยอดผลิตเป็นนาฬิกาดิจิตอลเรือนแรกของโลกนะครับ โดยหน้าจอเนี่ยแสดงผลเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็พัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพัฒนาฟังก์ชันต่างๆ พัฒนาวัสดุต่างๆ ที่จะนำมาผลิตนาฬิกานะครับ จนเขาได้เปิดตัวลายที่มีชื่อว่า G-Shock นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งนี่นะครับก็ถือว่าเป็นการพลิกประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมนาฬิกาโลกอีกเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองแบรนด์เนี่ยมีอิทธิพลในการพลิกประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมนาฬิกาทั้งสองแบรนด์เลยนะครับ เพียงแต่ว่านาฬิกา Seiko เนี่ยจะมีอายุที่เก่าแก่กว่านั่นเองนะครับ ส่วนข้อต่อมาที่เขานำมาเปรียบเทียบนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสไตล์นะครับ โดยเราจะเห็นว่า Seiko เนี่ยจะมีสไตล์ที่ดูแบบโอสคูลนะครับ หรือว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะครับ จะเห็นได้จากรูปทรงที่แบบว่าค่อนข้างจะโบราณนิดนึงนะครับ ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เป็น มีอายุนิดนึงนะครับ หรือว่าคนวัยทำงานที่แบบทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะหรือว่าเป็นผู้บริหารนะครับ แต่ทั้งฝั่งของ Casio เนี่ยจะเน้นไปในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับ โดยรูปทรงของ Casio เนี่ยจะมีความวัยรุ่นกว่า แล้วก็มีความแฟชั่น ความ street มากกว่าทางฝั่งของ Seiko นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นเพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าอยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็อาจจะชอบ Casio มากกว่านะครับ แต่ว่าคนที่เป็นวัยทำงานแล้ว หรือว่าผู้บริหารเนี่ยก็จะชอบทางฝั่งของ Seiko มากกว่านะครับ ข้อเปรียบเทียบต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของวัสดุ โดยเขาบอกว่าทาง Grand Seiko เนี่ยจะใช้วัสดุที่มีค่านะครับ อย่างเช่นพวกทองคำหรือว่าแพลตินัมนะครับ ในขณะที่ Casio เองเนี่ยก็มีวัสดุอ่าอย่างพวกไทเทเนียม หรือว่ากระจก sapphire เหมือนกันนะครับ โดยเขามองว่าข้อนี้ในเรื่องของวัสดุทั้งทั้งสองแบรนด์ทำได้ดีเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Casio หรือว่า Seiko เอง ต่อมานะครับที่เขานำมาเปรียบเทียบนั่นก็คือเรื่องของ movement นะครับ โดย movement เนี่ยเขาบอกว่านาฬิกา Seiko เนี่ยจะมี movement ที่หลากหลายกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบควอตซ์ไขลานหรือว่า auto เนี่ยนาฬิกาทั้งฝั่งของ Seiko เนี่ยมีครบเลยนะครับ ผิดกันกับนาฬิกาทางฝั่งของ Casio นะครับที่มีเพียงแค่ระบบควอตซ์โดยที่ Casio เนี่ยไม่คิดแม้แต่จะทำนาฬิกาในระบบ automatic หรือว่านาฬิกาในระบบไขลานเลยนะครับ ส่วนข้อต่อมานะครับในเรื่องของราคาในบทความนะครับเขาบอกว่า Seiko เนี่ยสามารถทำราคาได้สูงกว่าแบรนด์ Casio นะครับ เนื่องจากว่า Seiko เนี่ยมีลายการผลิตที่เรียกว่า Grand Seiko นะครับ ลายผลิตนาฬิกาที่เป็นระดับ luxury หรือว่า high-end นะครับ ซึ่ง Grand Seiko เองเนี่ยก็ได้รับฉายาจากคนเล่นหรือว่าคนรักนาฬิกาทั่วโลกนะครับว่าเป็นโรเล็กซ์แห่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ Grand Seiko นะครับสามารถทำราคาได้สูงกว่า Casio นะครับ โดยทั้งฝั่งของ Casio เองเนี่ยจะมุ่งเน้นราคาที่ย่อมเยานะครับ เจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่น หรือว่าวัยทำงานที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ โดยสุดท้ายนะครับบทความเขาได้สรุปไว้ว่าทั้งสองแบรนด์นี้นะครับก็ต่างมีความได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบที่แตกต่างกันนะครับ โดยไม่มีแบรนด์ใดนะครับที่ชนะหรือว่าแพ้ในการเปรียบเทียบนี้นะครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะมันอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ บางคนที่ชอบความคลาสสิก ชอบความโบราณ ชอบอะไรที่มันเป็นเครื่องยนต์กลไก mechanical เนี่ยก็อาจจะเอนไปในทาง Seiko ได้นะครับ แต่ถ้าอย่างวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นแฟชั่น ชอบอะไรที่มันทันสมัย หรือว่าฟังก์ชันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะชอบ Casio นะครับ อันนี้ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ชอบมันทั้งสองแบรนด์เลย เป็นทั้งแฟนคลับ Seiko แล้วก็เป็นทั้งแฟนคลับ Casio ด้วยนะครับ อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะเอียงเอียงไปทางไหนหรือว่าเราชอบทั้งคู่ ก็บทความนี้ก็เขาก็นำมาเปรียบเทียบกันสนุกสนุกขำๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ